สโมสรโอบีโอเดนเซ่ตัดสินใจไม่ปล่อยตัว นิโคลัส มิเคลสัน แบ็คขวาทีมชาติไทย ให้กลับมาเล่นกับทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ที่ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมชาติจีน และออกไปเยือนสิงคโปร์ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ซึ่งทีมชาติไทยจะลงทำการแข่งขันในกลุ่ม ซี ซึ่งนัดแรกวันที่ สิบหก พฤศจิกายนทีมชาติไทย จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติจีน และก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ทีมชาติไทยจะออกไปเยือนทีมชาติสิงคโปร์ ติดตามชมติดตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม ซี ด้วยครับผม ซึ่งทีมชาติไทยร่วมกลุ่มกับเกาหลีใต้จีนและสิงคโปร์